สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อาจจะแปลกๆตาหน่อยนะทำไมถึงมาเปิดกล้องแล้วก็ ทำคลิปนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพยายามหาแนวใหม่ๆหรือว่าคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาทำกันนะครับซึ่ง ผมต้องเปิดกล้องนะครับอาจจะโชว์ความหล่อเหลา แอคทำเพื่ออะไรนะครับ <laughs> ก็จะโชว์ความหล่อนะครับผมเพื่อที่จะ entertain คนดูมากขึ้นนะครับทำให้คนดูแล้วก็แบบเออมีอะไรดูให้มัน นะให้มันไม่น่าเบื่อเหมือนแต่ก่อนนะครับผมก็หลังๆคอนเทนต์มันก็เริ่มตันๆแล้วก็เริ่มแบบหาอะไรใหม่ๆมาทำนะครับผมวันนี้นะครับ อยู่กับการรีวิวโค้ชอีกเช่นเคยนะครับเห็นไหมฮะแผนวันนี้นะครับโอ้โห เอ เอ็ม เอฟ สามตัวหน้าคู่เลยครับแล้วก็หลังห้านะครับซึ่งเป็นแผนที่ค่อนข้างแปลกนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับผมไม่ค่อยมีมาขายนะแผนแนวนี้นะครับใครมีก็ซื้อเก็บไว้นะครับผม อันนี้นะครับโค้ชก็คือฟรองเดบัวนะครับผมเดบัวนะครับผมก็ เดบัวฟรองเดบัวนะครับก็เป็นโค้ชนะครับผม ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ปะครับผมน่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นสไตล์แผนนะครับห้า สอง หนึ่ง สองนะครับผมก็ทั้ง Offensive และ Defensive นะครับก็ ซื้อกันได้นะครับตอนนี้ ค่า Management Skill นะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ ก็เล่นมาถึงค่า Community ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ยังไม่ได้เก่งอะไรยังไม่เข้าขากับนักเตะสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากด ranking จะเป็นยังไงนะครับ สไตล์แผนนะครับ เป็นการเล่นบอลสั้นนะครับครองบอลนะครับแล้วก็บุกจากด้านข้างนะครับการยืนตำแหน่งก็แบบอิสระนะครับยืดหยุ่นนะครับผมเกมรับเป็นบอล pressing นะครับก็ ค่อนข้างที่จะดันสูงนิดนึงนะครับถ้าใครที่จะเล่นแผนนี้ก็ต้องบังคับกองหลังเก่งๆหน่อยนะครับ ส่วน Defensive นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ Position Game ครับ Short Pass นะครับเล่นบอลสั้นนะครับบุกจากด้านข้างครับ เกม ยืนตำแหน่งนะแบบยืดหยุ่นนะครับผมก็ยืนแบบอิสระนะครับสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับเกมรับก็เป็นแบบ Pressing นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับการ ปรับสวิตช์เทคนิคนะครับผมจะปรับเป็น Offensive เลยนะครับไปเล่นเกมบุกไปเลยนะครับผมก็ไม่อยากเล่นเกมรับสักเท่าไหร่นะครับ แล้วแผนนี้นะครับผมก็มาในนักเตะของ AC MILAN ครบทุกตำแหน่งนะครับผมก็บอกเลยว่าใส่มาจัดเต็มขนาดนี้นะครับต้องโหดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน ranking กันนะฮะว่าแผนนี้เล่นยังไงเล่นดีไหมแล้วก็ควรซื้อไว้หรือเปล่านะครับสำหรับผมว่าถ้าใครที่ชอบหน้าสามอะไรอย่างนี้ก็ไอ้หน้าสองแล้วก็มี เอ เอ็ม เอฟ สามตัวก็ลองซื้อดูนะครับเก็บไว้อย่างน้อยนะครับถ้าเราไม่ได้ต้องการใช้เราก็ขายทิ้งได้นะครับ อันนี้แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปจับคู่ ranking กันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมเล่น ranking ที่ ฟุตบอลนะครับแล้วก็เข้ามาที่อีเวนต์นะครับ เล่นแมตช์อันนี้ครับ Open Challenge นะครับผม ก็ one score นะครับผม one goal นะครับ score one goal ก็ยิงหนึ่งลูกนะครับเพื่อที่จะรับตังค์ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมซึ่งผมมีแล้วนะครับแล้วอย่าลืมนะ จี พี นี้เก็บไว้นะครับวันจันทร์นี้นะครับจะมี ตำนานทองนะครับมาให้เปิดกันถึงยี่สิบห้าตัวเลยนะครับผมก็เก็บ ทองไว้เยอะๆนะครับในนั้นมีนักเตะถึง สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมา live stream เปิดกันที่เพจ UkeepUp นะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ranking ผมก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็เจอกับ ranking หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ranking ผมตกตกตกมาเรื่อยๆแบบ ตกเอาตกเอาอ่ะก็คือมันเล่น stream นะครับมันก็อาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็รีภาคละ rank ตกไม่เป็นไรครับเล่นเอามันนะครับผม โอเค นักเตะเราค่อนข้างฟิตนะครับ อย่าลืมนะครับไปดูนะครับโพสนะครับฟรองเดบัวนะครับผมก็หาซื้อกันได้นะครับ น่าจะมาขายอยู่ช่วงนี้นะครับผม ไม่รู้นะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็ฟอร์มตกๆนะเพราะว่ากำลังปรับตัวเข้ากับการ stream นะครับเพราะเวลาผม stream นะครับความรู้สึกนักเตะมันจะ หน่วงไปนิดนึงนะครับแบบ ส่ง delay ไปประมาณเสี้ยววินะครับแล้วมันทำให้เราเสียจังหวะจากจังหวะแบบเคยเล่นแบบจังหวะบอลเร็วๆนะครับก็ต้องปรับตัวนะครับผมก็
A lovely, lovely day.
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอเข้ามือเมื่อไหร่ก็โอเคขึ้นเยอะนะครับผมก็
Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
คงดีขึ้นนะ ไปครับ เริ่มเกมครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ จากซ้ายไปขวานะครับมาในทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับ
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
กาฟูครับ
You should have seen the
ตรงกลางค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแผนนี้
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
เพราะ ว่า เอ เอ็ม เอฟ สามตัวแต่ว่ารู้สึกว่ากาก้าจะไม่ค่อยเติม
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
นะ กลางเยอะจริงนะครับแต่มันไม่ค่อยเติมขึ้นสูงนะครับ
And uh, the support.
มาเทนครับลองยิงลูกนี้ครับโอ้โหติดเซฟครับผมทักทายไปก่อนนะ
He's pulled off a fine save. Van Basten sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ทักทายลูกแรกครับติดเซฟไป มาเทน โอโต้คาร์ลครับเปิดโค้งๆเข้าไป โค้งมาวานบาเทนขึ้นโขกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้แบบ นี้นะครับไม่ได้ลุ้นเลย
No, not the best of headers.
โอ้แบบเหมือนไม่เอาประตูนะครับผม นอยเออร์ครับ ให้มาที่ฟันได
Forward it goes.
เล็กซานเดอร์อาร์โนครับ สั้นๆมาคิวินเดอะบอย เดอะบอยจ่าย ง่ายไปหน่อยครับโรนัลดินโญ่ตัดบอลได้
Needed a better pass there.
เกมสวนกลับ
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
จังหวะ นี้ครับโดนตัดบอลไป คิวินเดอะบอย ลูมินิเก้จ่ายทะลุมาหลุยส์ซัวเรสหลุดจังหวะนี้
Okay.
ดึง ดีนะครับดึงปีเตอร์เช็คออกมากันนิด
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
นึงนี่ครับ เอามาบีบช่องนะครับไม่ให้เขาเล่น
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
ง่ายนะครับผม ต้องระวังนะครับระวังลูกเปิดมุมมาจังหวะนี้ซัวเรสโอ้โหซัวเรสกระโดดถีบครับ
Real Just off target.
อ่ารู้สึกว่าจะ ค่อนข้างตึงเลยนะ
Suarez did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
ต้องบอก ก่อนเลยนะครับว่าแผนนี้ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเล่นได้ฮะ โรนัลดินโญ่ครับ เอา ทีนี้กุลิตไม่ยอมเล่นครับ ตั้งมา
And it's Van Basten.
เอาเทนครับ เข้ามาให้ที่ กุลิต
Van Dijk.
เอาฟากมาครับ
Breaks on here.
มาที่ลุมเมนิเก้ลุมเมนิเก้รอโซเลสวิ่งครับ
And that is as far as they're going to go.
เลส ไม่วิ่ง กาก้า แล้วก็บอลบัตเทนครับ โอ้
Marquinhos does well there, alert.
กลางค่อนข้างแน่นนะครับ ต้องเล่นข้างบ้างแล้วมั้งดูทรง ครับ
And it's been taken straight back.
โอ้จังหวะนี้ ต้องตัดบอลไหมครับ
De Bruyne, good challenge, he just stood firm.
บอลหลุดมา ครับ ตรงกลางครับสไตล์มันคล้ายๆกับสี่สามหนึ่งสองเลยนะ
Here's Inzaghi, Ronaldinho.
แต่มาฟาร์มบัตเทนหลุดไม่ทันโอ้โหกระตุกกระตุกเฮ้ย เฮ้ย
And that has been clubbed away.
ไปกระตุกตอนเราได้บุกวะ แปลกนะแปลกๆนะ
Now it's Ronaldinho.
โรนัลดินโญ่ครับ สวย
Cafu battles to win it back.
เอาฟูเก็บบอลไม่ได้ครับ มาให้กับ บู โน่ครับ
Maldini does well to read it and intercepts.
บุลเลตครับ
Gullit drives it forward.
อินซา กิ
Now it's Inzaghi.
ทีหนึ่ง เอาอินซากิโอ้ ทำไมโดนกระแทกง่ายจังวะ
Great strength, too strong for his opponent.
โรนัลดินโญ่ครับเลดี้กาก้าริคาโดนะริคาโดนะ
Kaka. Roberto Carlos.
เรียกผมเรียกเล่นๆนะครับไม่ได้
And here's Ronaldinho.
อ่านผิดนะ
Marquinhos.
จ่ายมามาคินยอส ลูมินิเก้โซ เลส
The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
เดี๋ยววิ่งดักครับ
Cafu. Gullit.
ติด จ่ายมาโอ้โห
Ronaldinho.
หลังเขาแน่นมากเลยครับ
Ronaldinho really struggling to influence the game.
เพราะผม ต้องผมต้อง คึงดึงหน่อย แล้ว
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
เล่นช้าหน่อยครับเอาแบ็คไป เปิดมงหน่อยแล้วกัน
He badly needs some help here.
โอ้ ป่ายขึ้นมาเสีย ตลอดเลยครับ
No, that's not the ball he wanted. Gullit.
ต่อแบ็คเติมครับจังหวะนี้
Kaka.
อาฟูโอ้โห
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
แผนนี้รู้สึก ต่อบอลไม่ค่อยดีเลย
Gets away.
ตัวเลส
Luis Suarez!
ลองยิงไกลครับ
Oh, denied brilliantly!
รู้สึกว่าแผนนี้มันต่อบอล ไม่ค่อย
Oh, that's a sparkling save.
ไม่ค่อยนี่นะรู้สึกแบบ
Absolutely sparkling.
มัน
His reflexes were ultra sharp.
มันไปออตรงกลาง ซะมากกว่านะครับ ค่อนข้างเล่นยากนะ ต้องเบิ้ลวันทูอย่างเดียวครับถ้าวันทูไม่หลุดก็คือไม่หลุดเลยนะ
And it's Marquinhos.
ครับ
Oh, what a ball! And De Bruyne!
จังหวะนี้เดอะบอยครับ
Good effort.
โอนอยู่ฝั่งเดียวเลยครับผม
Right on half-time.
ครึ่งแรกครับเรามีโอกาสยิงแค่สองครั้งนะครับเขามีโอกาสยิง
They momentary to draw blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
สี่ครั้งเลย นะครับผมแต่ก็ไม่ เป็นประตูนะครับ ก็
Thought back on the first forty-five minutes.
เดี๋ยวเปลี่ยน เอาฮาแลนด์ลงมาแล้วกันนะครับครึ่ง
Yeah, it's a half that's had a, a limp finish
หลังนะ ครับ เปลี่ยนเกมหน่อยครับ
after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
โรนัลดินโญ่ออกเลยครับเอาเนย์ม่าร์ลงมาแทนแล้วกัน ลองเซตบอล ด้วยตรงกลาง ใหม่นะครับ มาดูกันนะว่าครึ่งหลัง จะเป็นยังไงครับโอ้
forty-five minutes, it is still goalless.
โหครึ่งแรกค่อนข้างจะต้องบอกเลยนะว่าแผนนี้รู้สึกว่า
After half-time.
การบุกจากตรงกลางนี่จะค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเจอกับแผน สี่สามหนึ่งสอง นี่คือแบบ มันจะแน่นนะครับแล้วตรงกลางเรามันเยอะมันเหมือนมันมันมันไปตันกันนะครับมันไม่มีช่องให้ เล่นแล้วมันเล่นยาก
Things going for the second half.
นะครับ
Then, and we're back underway.
ได้ครับ หน้ามาฮาแลนด์
And the assistant referee rightly gives him offside.
ล้ำหน้าเฉยล้ำหน้าได้ไง เนี่ย ล้ำหน้าเก่งเหลือเกิน เอาร้อยครับเล่นสั้นๆแน่นอน สั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราไปดักไง
Ronaldinho.
โอ้โห ทำไมมันกระตุกตอนนี้ล่ะครับ
De Bruyne.
โอ้กระตุกใหญ่เลยครับ ไปครับเนี่ย
And here's De Bruyne.
อ่าเอางี้ไม่กระตุกตุก อ่ะ อ่ะ
Goal!
Well, when one or two others were maybe a tad slow at restarting this game, then up stepped a big character who was simply switched on and bright, and he sparked another advance for his team at an important stage.
กระตุกจนโดนยิง อ่ะเออ งงเลยครับ ตกไป กระตุกมาแล้วก็หลุด เขาก็ยิงเรียบร้อย ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
It augurs well.
เอออะไรเนี่ย
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
ไป ฮาแลนด์
Great contact, and the keeper had very little chance.
ครับโรเบโตคาร์ลอสมาแล้ว มาคินยอส
Deadlock broken, it's one nil.
โรนัลดินโญ่
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ได้ครับ
That's what he's paid to do.
ขึ้นหน้ามา วันบัตเทน ฮาแลนด์
Gullit,
วันบัตเทนหลุดมา
clever pass.
ยิงก่อนโอ้ ไม่ได้ครับ อันน่ะ อาโนครับ
De Bruyne.
บอย
So, Jim, what are you thinking?
Well, the time has arrived to start taking risks.
โอ
They may well be happy just to level this.
้ มาแล้ว
Over it comes.
จังหวะนี้ไม่ได้ครับโซเรส
It's always going to be the keepers.
มาเทนครับ
Now it's Van Basten.
ริคาโด ฮาแลนด์ครับวิ่งฉีกมาสวย
Lifting it over.
ฮาแลนด์บังได้ฮาแลนด์โอ้โหเสาซ้ายฮาแลนด์
Good run, lovely take, but that is where it stops.
ไม่ ได้ครับ
I think that defence will be feeling mightily relieved now.
เอาหน่อยโอ้ โหเวลาไป
They were really saved by some poor finishing then.
เรื่อยๆนะ ครับ ยังเอาคืนไม่ได้ฮะเอเนเก้
Bruno Fernandes.
เฟอร์นันเดสโอ้โหบูโน่ครับ
Bruno Fernandes!
พัดไกลมาเสียวเลยครับผมดีนะไม่ตรงกรอบ
Oh, nearly, nearly.
แบบนี้รู้สึกว่าจะเดือดเลยฮะ ฮาแลนด์
Just brushed off the ball there.
โอ้ใจมา โตคาร์ลอสครับ
Oh, that had to be more accurate.
คาฟู อ่า ฮาแลนด์ไม่ได้ครับ
Well, it's good stuff. This is better.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
อันนี้รู้สึกว่าเล่นยากนะครับ
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
โอ้โห โดนดักโดนดักไปง่ายๆเลยครับ
Spot on, Peter.
โน่
Bruno Fernandes.
เลี้ยงมาเองเลี้ยงมา เองเลี้ยงมาไกล
Good run, where to from here?
นะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
หน้ามาครับ
but will they?
ออกค้ามากุลิต เปิดมงหน่อย
Gullit.
กุลิตเปิดมงโอ้ ประตูเขา
Repelled by the keeper.
อาฟูอ๋อ
Back in once more.
หาแล้วลูกนี้เรียบร้อย
And yes, it's there!
อันนี้รู้สึกว่าจะเล่น ยากไปหน่อยครับ
And with the match slipping away, they have hauled themselves off the canvas.
มัน ขึ้น เกมลำบากนะสำหรับผมนะผมมองว่า
Oh, an absolute
ขึ้นเกมยากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแถมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
gem of a cross. It made the header simple.
มันยังค่า
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
affinity ยังไม่เต็มนะแต่สำหรับผมผม รู้สึกว่า เล่นครั้งแรกไม่ว้าวนะครับ
But that was beautifully met, it really was.
เทียบกับแผนพี่โรนนะผมเล่นครั้งเดียวผม รู้สึกว้าวเลยมันมันเก่งอะ
And that has added a whole new complexion to the game.
รู้สึกว่ามันเก่งเลยอะ
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
เอมา ครับ ประเทศ หาแล้วลำหน้า โอ้โห
You wonder if
กาก้าวิ่งนำมาแต่ว่าโดนเจ
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal.
นี่เว้ย โดนแย่ง บอลไปครับ ตาหนึ่งพอมีครับ มา เอาฟาร์มาเทน
Basten.
หาแล้วหลุดแล้วไปยิงลูกนี้ โอ้โหกลับมาชนะเฉย นาทีบาปครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
Rising to the occasion, their supporters have gone absolutely delirious here.
สองประตูต่อหนึ่งครับผม
And that's it.
สุดยอดแล้วกลับมาชนะนาทีบาปเฉย
That capability responded superbly to come from behind,
งงเลย ครับ ก็สำหรับผมนะครับสำหรับ
several setbacks along the way,
แผนนี้ตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่า
determinedly getting there in the end.
มันบุกค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่ามัน ออยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะครับมันไม่ค่อย
Really well played. They have frustrating until the very end,
ออกข้างๆเลย แล้ว
but they do have a winner.
หน้าคู่นะครับซึ่งถ้า เรา
I just think that determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the win out of the draw.
วันทูไม่เก่งหรือว่าเราไม่มีเทคนิคใน การจ่ายทะลุช่องนะ ครับ มันก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่าแผนเนี้ย
Sometimes it comes down to grit,
ไม่รู้จะบุกทางไหนเลยนะ ครับนอกจาก
desire, and stubbornness to keep plugging away.
จ่ายเข้ามาเอ เอ็ม เอฟ ก็สามตัวพ
And uh, this has been great staying power.
อมัน มีแต่เอ เอ็ม เอฟ มันก็ บุกจากตรงกลางตรงกลางมันก็ทิ่มแต่ตรงกลางนะครับ
Before we go, many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
มันไม่มี ตัวออกข้างให้ไป ช่วยต้องรอแบ็ก เติมพอแบ็กเติมปุ๊บหลังมันมีแค่
good afternoon.
ห้ามันไม่มีกลางรับนะครับมันก็ทำให้หลังรั่วด้วยนะครับผมก็ นี่เราอาจจะเจอคนที่เขายัง บุกไม่โหดมากนะครับถ้าเจอคนบุกโหดกว่านี้ก็คือแบบโอกาสโดนเยอะมากนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับจริงๆโอกาสแพ้ผมสูงมากเลยนะผมเล่นแบบเนี้ย ก็ยังโชคดีครับที่ได้ฮาแลนด์ครับโอ้โหลูกรักครับลงมาเปลี่ยนเกมกลับมาชนะเฉยนะครับ ชนะได้เฉยชนะแบบงงๆครับ ฝั่งเขาก็โอ้โหลูมินิเก้เขาแบบโอกาสโอกาสที่โดนลูมินิเก้ยิงแบบ โอกาสที่เป็นประตูโคตรเยอะอยู่แล้วนะลูมินิเก้มันยิงคมนะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมเปิดดูไฮไลท์ไอเกมสักครู่สักครู่นะครับผม ลูกนี้นะครับจ่ายมาครับลูมินิเก้พลิกหลุดแล้วยิงด้วยขวาครับโอ้โหคมกริบเลยนะคมมากนะครับสำหรับลูมินิเก้นะแม้จะเป็นร่างทองก็ยังคมนะครับ ร่างตำนานสีทองครับแตะเข้ามาครับลูมินิเก้แล้วแตะบอลหลุดมาโอ้โหเข้าทางซัดด้วยวอลเล่เลยครับเรียบร้อยครับ วอลเล่เลยไม่ต้องจับครับ จังหวะนี้ครับคาโดกาก้า ตักให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์เอาบอลลงสวยแล้วลองยิงโอ้โหมันหักซ้ายไปนิดนึงครับหลุดกรอบไปครับ ตรงนี้ครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับบรูโน่ครับหลุดมาแล้วลองซัดไกลหลุดกรอบไปครับโอ้โหถ้าเข้ามานี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ สำหรับบรูโน่ลูกนี้ครับ อาฟูครับตักมาฮาลันขึ้นโขกเต็มหัวครับ มันควรได้ตั้งแต่ไอ้เจ้ากุลิตเปิดแล้วแต่ว่าโดนประตูมันหม่งไอมันปล่อยออกมาครับมันโชว์ออกมานะครับนอยเออร์นี่ผมรำคาญมากเลยคือเป็นตัวที่แบบ เล่นบอลแทงทะลุช่องกับบอลโยนนี่คือยากมากเลยกับมันนะครับผม ก็ลูกนี้ครับเรียบร้อยครับเป็นวานบาเทนครับจ่ายมานาทีบาปเลยครับทดสามนาทีด้วยจ่ายทะลุมา วานบาเทนครับดีดให้กับฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกมาสวยแล้วใส่ด้วยซ้ายครับคมกริบเรียบร้อยครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้พลิกกลับมานำนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นี่นะครับเพื่ออะไรนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามทีมผมที่แฟนเพจด้วยนะครับ UkeepUp อีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าผมแจ็คทำไมนะครับ <laughs> จริงจังจริงๆแชร์นะครับผมโอเคผม ranking ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเรามีขึ้นก็ต้องมีลงครับเพราะว่ายิ่ง stream ด้วยยิ่งต้อง entertain คนดูก็ทำให้ rank ตกเป็นธรรมดาครับไม่เป็นไรครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ